ฮุนเซนขอร้องให้ไทยส่งผู้ร้ายข้ามแดนให้กัมพูชา หลังจากที่ชาวกัมพูชาเหล่านี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กองทัพของประเทศของตัวเองครับคุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฝั่งของกัมพูชานะครับโดยฮุนเซนนั้นได้ออกมาเรียกร้องขอให้รัฐบาลของไทยเนี่ยช่วยส่งผู้ร้ายข้ามแดนให้เขาหน่อยเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยมันออกมาวิพากษ์วิจารณ์กองทัพของกัมพูชาเรื่องนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไทยเรานั้นส่งผู้ร้ายข้ามแดนให้กับกัมพูชาไปแล้วหลายคนครับถูกดำเนินคดีแล้วก็หลายครั้งโดยผู้ร้ายที่กัมพูชาต้องการให้ไทยส่งตัวให้กับกัมพูชาในตอนนี้เขาใช้ชื่อว่านายเอ็มพิเชษนะครับโดยเอ็มพิเชษเนี่ยนะฮะใช้ชื่อบนสื่อ TikTok นะครับว่า Army Richard 310 นะครับแล้วก็บน Facebook นะฮะใช้ชื่อว่าพิเชษ PGEM นะครับโดยเรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นเนื่องจากนายเอ็มพิเชษเนี่ยได้ออกมาทำคลิปนะฮะแล้วก็ล้อเลียนไปถึงทหารกัมพูชาที่อยู่ในแนวหน้าและเราปฏิเสธไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับว่ามีชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งครับที่หลบหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยของเราทำงานต่อต้านรัฐบาลของกัมพูชาอยู่บางคนก็มาในรูปแบบของนักศึกษาบางคนก็มาในรูปแบบของคนทำงานนะครับแต่ว่าเขาเน่ะไม่ได้ชื่นชอบพรรครัฐบาลของกัมพูชานะฮะแต่ถึงกระนั้นครับไม่ว่าจะเป็นคนที่นิยมรัฐบาลกัมพูชานิยมกองทัพกัมพูชาหรือไม่นิยมกองทัพของกัมพูชาก็ไม่ได้ชอบคนไทยทั้งนั้นนะฮะเพียงแต่คนเหล่านี้เนี่ยได้เข้ามาเห็นความเป็นอยู่ของคนไทยในประเทศไทยของเราแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยในประเทศไทยเนี่ยมันช่างสุขสบายมากกว่ากัมพูชามากถ้าหากกัมพูชาเป็นแบบประเทศไทยได้ก็น่าจะดีโดยฮุนเซนนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเหมือนเป็นหัวหน้าของรัฐบาลกัมพูชาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้เขียน Facebook อธิบายเอาไว้เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับว่าต้องการให้ทางการไทยเนี่ยส่งตัวนายเอ็มพิเชษซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองของกัมพูชาได้แต่งกายปลอมตัวเป็นทหารทำคลิปลงใน Facebook และ TikTok ออกมาล้อเลียนทหารของกัมพูชาเกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาททางชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งกัมพูชาใช้คำว่าตัวเองโดนรุกรานจากต่างชาติมาโดยตลอดแต่ในทางกลับกันนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชาคนนี้ได้สมคบคิดกับชาวต่างชาติเพื่อทำลายกัมพูชามาโดยตลอดฮุนเซนถือว่าการทำสื่อออกมาของนายเอ็มพิเชษเนี่ยถือเป็นความอัปยศอย่างสูงสุดและมิอาจให้อภัยได้และทางการไทยควรมีความกล้าที่จะจับกุมคนเหล่านี้ส่งตัวกลับมาให้รัฐบาลกัมพูชาดำเนินคดีตามกฎหมายหากไทยคิดว่าตัวเองไม่ได้สมคบคิดกับคนเหล่านี้เพื่อทำลายรัฐบาลกัมพูชาจริงๆและสิ่งที่น่าสังเกตที่สุดก็คือนายเอ็มพิเชษเนี่ยนะครับได้ใส่ชุดของทหารกัมพูชาแล้วก็พูดติดตลกว่าอยากเป็นทหารที่คอยรักษาชายแดนแต่กัมพูชานั้นก็ได้บล็อกคลิปนี้ออกไปโดยสื่อของนายเอ็มพิเชษที่ใช้ในการเคลื่อนไหวในประเทศไทยนั้นมีทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับชื่อก็อย่างที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนะฮะในส่วนของการเคลื่อนไหวแล้วก็ ดำเนินการบนโซเชียลนั้นนายเตียเซฮารัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาได้แนะนำกลุ่มฝ่ายค้านในต่างชาติว่าอย่าได้ทำลายประเทศของตัวเองและอย่าแสดงความคิดเห็นเพื่อสร้างความวุ่นวายถ้าคุณไม่ได้อยากอยู่ในประเทศนี้แล้วจะกล่าวหากัมพูชาเพื่ออะไรนอกจากนั้นในวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาโฆษกกองบัญชาการตำรวจพนมเปญยังพิจารณาว่าการผลิตสื่อวิดีโอออกมาแบบนี้โดยอาศัยประเทศไทยเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวนั้นเท่ากับเป็นการยุยงปลุกปั่นโดยเจตนาทำลายขวัญและกำลังใจของกองทัพของกัมพูชาด้วยการให้ข้อมูลเท็จทำให้ประชาชนสับสนและพยายามที่จะต่อต้านรัฐบาลของกัมพูชาโดยโฆษกของกองบัญชาการตำรวจพนมเปญยังได้เตือนไปถึงผู้ที่ทำสื่อแบบนี้ออกมาว่าควรจะหาแหล่งของข่าวที่มันชัดเจนมากกว่านี้ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นออกมาประชาชนควรจะพิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องไม่ใช่เข้าใจข้อมูลปลอมๆแบบนี้นะฮะหลังจากที่สื่อของกัมพูชานะครับได้รายงานเรื่องนี้ออกไปครับแน่นอนว่า IO กัมพูชานี่ทำงานอย่างหนักนะฮะโผล่ออกมาทำงานเพื่อให้ชาวกัมพูชาเกิดความสับสนวุ่นวายกันเต็มไปหมดแล้วครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางการไทยของเราและกัมพูชานั้นมีการเปิดปิดด่านเป็นเวลานะครับโดยไทยเริ่มเปิดด่านตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกากัมพูชาเขาก็จะเปิด 9 นาฬิกาครับส่วนด่านไหนที่ไทยเปิด 9 นาฬิกากัมพูชาก็จะเปิด 10 นาฬิกาครับแต่กัมพูชาดันออกมาเรียกร้องฮะขอให้ด่านไทยเปิดก่อนได้ไหมเพื่อให้นักเรียนไปเรียนก่อนนะฮะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าชาวกัมพูชาเขาต้องการอะไรกันแน่ในเมื่ออยากให้นักเรียนมาเรียนก่อนก็เปิดด่านให้มันเร็วขึ้นสิครับให้มันทันเวลาที่ไทยเปิดอยู่นะฮะซึ่งดูเหมือนว่าคำขอนี้ไทยเราจะเห็นด้วยซะด้วยนะครับทีนี้เราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าจะไปแคร์ทำไมกับอีกแค่คนแค่คนเดียวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโธ่ในที่สุดมันก็มาถึงจุดจบของรัฐบาลของเราแล้วแค่คนคนเดียวยังดิ้นขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าควรจะจับคนพวกนี้ติดคุกให้หมดเลยนะถ้ามันจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เราแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนที่เสียมขอให้ฮุนเซนขึ้นศาลฮุนเซนก็ปฏิเสธแล้วคุณจะว่ายังไงไอคนที่ฆ่าลิมกิมยาล่ะคุณคิดว่ายังไงแผ่นดินของเสียมเสียมไม่ได้สนใจเราหรอกว่าฮุนเซนจะอยู่ในอำนาจหรือเปล่าในโลกใบนี้จะมีใครบ้าไปกว่าฮุนเซนไหมหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่ากฎหมายที่ใช้จับกุมคนเขมรที่อยู่ในต่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอกนะแบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วและฉันเชื่อว่าคนแบบนี้ควรจะติดคุกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ได้มองที่ปัญหาที่ตัวเองทำแต่มองที่คนที่วิจารณ์เท่านั้นคุณคิดว่าตอนนี้ไทยจะสนใจพวกเราเหรอ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสมเด็จคงกลัวที่ตัวเองจะต้องเอาหัวเข้าไปอยู่ในคุกละมั้งในขณะที่ประเทศกำลังวุ่นวายอยู่ฮุนเซนไม่เคยแก้ปัญหาอะไรได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าไม่อยากถูกยิงก็อย่าเข้ามาในประเทศเราอีกเชื่อฉันเถอะหลายคนต้องตายเพราะเหตุนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าสมเด็จจับได้คงไม่ปล่อยให้คนพวกนี้หลุดพ้นไปได้แน่ถ้าเอาเข้าคุกคนรุ่นหลังก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวอย่างและพวกเขาก็จะกลัวไม่กล้าออกมาพูดเรื่องนี้อีกคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าลากเลือดเลยนะเนี่ยแบบนี้ถ้าถูกส่งตัวกลับมากัมพูชาจริงๆฉันเชื่อว่าเขาเดินไม่ได้อีกต่อไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าก็บอกแล้วว่าเขมรของเราน่ะมันไม่ได้แข็งแกร่งจริงหรอกมีแค่คนตาบอดเท่านั้นแหละที่เชื่อว่าเขมรของเราแข็งแกร่งจริงหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเขมรของเราเนี่ยตอนนี้มันดูบ้าๆบอๆยังไงก็ไม่รู้ในขณะที่คนไทยกำลังสามัคคีกันพวกเราดันแตกสามัคคีกันเฉยเลยแล้วก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าคนเขมรพวกนี้คงจะเสียสัญชาติไปแล้วละมันกลายเป็นลูกแกะที่คอยโกหกคนไปเรื่อยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าก็จับมันในข้อหากบฏสิแค่ยัดข้อหากบฏเข้าไปมันก็จบแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าคงมีแต่ราษฎรเท่านั้นแหละที่รับรู้ถึงปัญหาอย่างแท้จริงแต่ฆาตกรที่คอยฆ่าคนอื่นไปทั่วกลับไม่ได้รับรู้อะไรหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคุณวิพากษ์วิจารณ์ให้มันดีหน่อยจะได้ไหมไม่ใช่กล่าวหาว่าคนอื่นเป็นฆาตกรลอยๆแบบนี้มันยังพิสูจน์ไม่ได้เลยนะว่ากองทัพของเราน่ะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการตายนั่นจริงหรือเปล่าให้นึกถึงความมั่นคงของชาติไว้ก่อนอันนี้น่าจะพูดถึงคดีของลิมกิมยานะฮะหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอ้าวแล้วคดีของลิมกิมยาล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าแรงได้แต่กับคนเขมรละเนาะพอเป็นคนประเทศอื่นก็ไม่กล้าทำอะไรเขาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจะเอาประเทศมาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้นะคนแบบนี้ไม่ควรละเว้นเอาไว้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าเรื่องแบบนี้ละตอบสนองเร็วจังที่คดีฆ่าคนอื่นนะกี่เดือนผ่านมาแล้วก็ไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าหมาป่าก็พูดแบบหมาป่านั่นแหละใช้ภาษาแบบหมาป่าแล้วก็สื่อสารแบบหมาป่าไม่เข้าใจความหมายนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเขาแข็งกร้าวได้แต่กับคนเขมรของเราเท่านั้นเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ช่วยแยกแยะหน่อยนะการสร้างข่าวปลอมแบบนี้มันเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะอย่างที่แอดบอกไปนะครับว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้นิยมรัฐบาลไปเสียทุกคนนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกครับถ้าออกมาอยู่ในประเทศไทยหรือไปอยู่ในประเทศอื่นๆคนพวกนี้ก็จะมีปากมีเสียงมากขึ้นและแน่นอนว่าชาวกัมพูชาเหล่านี้ก็ออกมาต่อต้านรัฐบาลของพวกเขาอยู่เนืองๆนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่ชาวกัมพูชาออกมาต่อต้านรัฐบาลเขาจะนิยมหรือชอบชาวไทยของเรานะฮะคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปล ความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ